บ้านสวนจ่าเป้ยสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งพ่อใหญ่ทองนะครับ <laughs> ปลูกกล้วยครับมื้อนี้ นี่ เขาเอิ้นกล้วย กล้วยอีหยังเกาะ
กล้วยนากแดง
กล้วยนากแดงนะครับ <laughs>
กล้วยนากยักษ์
กล้วยนากแดงยักษ์นะครับนี่ได้แนวมันมาสามนอนะครับ เพิ่นว่าเป็นกล้วยมงคลได้ล่ะ กล้วยมงคลว่าซั่น พ่อใหญ่ทองกำลังสิขุดปลูกนะครับ เป็นกล้วยมงคลก็เลยเอามาปลูก หน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านเลยนะครับนี่ <laughs> จังไดเป็นจังไดพ่อ อืม เดี๋ยวขุดหลุมก่อนนะครับ ต่อ ต่อบ่ หากไหม อืม อืม กล้วยนากแดงนะครับนากแดงยักษ์ นะครับ
ยักษ์
<laughs> มันสิยักษ์บ่ล่ะ <laughs>
ยากกว่านี้
กล้วยมงคลนะครับอ่ะ นี่ได้มา แบบ บ่ทันได้ตัดใบเลย แต่ว่าเขาปลูกเขาสิตัดใบบ่พอนี่ ตัดอยู่เนาะ แต่ตอนนี้บ่ทันตัด
มันจังบ่เหี่ยวตัดขาด
อ๋อ
ทำมันถอดมาใหม่ก็สวยนะ
อืม
ใหม่
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนเนาะนะครับ บ่ต้องขุดเลิกก็ได้นะช่วงหน้าฝนเนาะ สามต้น อืมนี่แหละอีกหมองนึงพ่อ นี่นะครับ หน้าบ้านหน้าบ้านสามต้นนะครับ ต้นนี้ยัง โมเมน อืม ดอกทานตะวันนี่ฮอดแต่หมองนี้ได้นี่ฮอดแต่หมองไอ้หญ้านี่ หรือปลูกมาสุดบ่
ปลูกหมด
สุดเลยบ่
หอดห้อน
โอ้
เพราะว่ามันเกิดแนวนี้แล้วไปปลูกใหม่
มัน โอ้ แม่นบ่
เดี๋ยวพอมาเดี๋ยวไปกันเด้อ
ต้นท่านตะวัน มันเริ่มเกิดแล้วป่ะโอ้นี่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  นี่เดี๋ยวนี่นี่
มันมันมันบ่เกิดกล้วยแต่บ่ทันเฮ็ดให้มันบ่อันนั้นมันเนาะ
<laughs> อืมเอา ให้มันนี่ละ เกิดปนกันไปนี่ละโอ้พี่เกิดละ นี่ โอ้ ปลูกท่านตะวันหน้าบ้านเหรอ เอา ขุดหลุมต่อ หญ้าก็เริ่มยาวแล้วครับยังบ่ทันได้ตัดหญ้าอยู่ <laughs> บ่ทันมีเวลาเนาะ <laughs> ปลูกต้นไม้ไปซะก่อนครับช่วงนี้ หาต้นไม้หาหยังมาปลูกซะก่อน จักหน่อย
ฝนตกเลยเนาะ
อืมฝนมา
โอ้
ช่วงนี้หน้าฝน อ่าขุดหลุมแล้วก็ เดี๋ยวสิเอาน้ำไอ้ปุ๋ยหมักนะครับมาหด มาไว้ซะก่อนนะครับ น้ำปุ๋ยหมักมาหดมาไว้ จังสิได้ลงต้นไม้เนาะ อ้าวอีกหนึ่งหลุมครับ อีกหนึ่งหลุม นี่ ในส่วนทั้งหน้าก็ยังเป็นเป็นแปลนอยู่นะครับนี่เพราะว่า ต้นไม้บ่ทันใหญ่ นะครับแต่ว่าก็ลงต้นไม้หลายเติบแล้วล่ะครับนี่แถวนี้ลงเบิดเลยนะครับ มีต้น หมากนวลนะครับต้นหมากม่วงต้นหมากมี่ อันนี้ต้นนี้ยังพอนี่
ต้นลิ้นจี่
ลิ้นจี่นะครับอันนี้ <laughs> ลิ้นจี่ มีลีลาวดีนะครับทั้งผลนะครับลีลาวดีนะครับมุมนั้นครับเป็นลีลาวดีคือกัน ยังบ่ทันใหญ่ครับ อันนี้ต้นขาม มะขาม นะครับ มะขามส้มบ้านเฮานี่แหละเนี่ย ปลูกไว้ถ้าเอาใบใบอ่อนมันใส่อันต้มอึ่งเนาะ <laughs> ต้นมะขาม หลุมสุดท้ายนะครับนี่ สามต้น นากแดง นากแดงยักษ์นะครับ อ่านะครับรองพื้นด้วยน้ำหมักนะครับ อ่า บัวรถเดียวนี่ใส่ ใส่ร่องพื้นสามหลุมเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหมัก มันเข้มข้นนะครับเข้มเข้มข้นหลายนะครับ หยันมันเข้มโพดเนาะ <laughs> หยันมันเข้มโพด เออนี่นะครับ อีกหนึ่งหลุมนะครับ เอา มักไว้มักไว้จะข้าวเนาะ นะครับมักไว้จะข้าวให้น้ำมันซึมลงพื้นดินซะก่อน จังมาค่อยปลูกนะครับ เอานะครับ ได้เวลาปลูกกล้วยแล้ว บ่ตัดใบก่อนบ่พ่อ
ตัด
ตัดตัดซะก่อน
แกงหลุมก่อน แกงหลุมก่อน
พอดี <laughs> บ่ต้องฝังลึกนะครับ ฝังลงไปประมาณจักคืบหนึ่งนี่ก็พอ ตัดใบนะครับ ว่างซับหลดเลย อ๋อ ชึบนี่ <laughs> สวยงาม อ๋อ หมักกระจกหมักจอบ
จอบ
<laughs>
บ่ได้จอบไผ
จอบ
เครื่องมันออกไปทางหนทางก่อน
อืม
เครื่องกล้วย
ตั้งตรงๆเนาะ นาคแดง <laughs> นาคแดงยักษ์ กล้วยมงคล อืม ช่วงนี้บ้านสวนจ่าเป้ยก็ กิจกรรมปลูกต้นไม้ เริ่มนะครับ เริ่มหาต้นไม้มาปลูกเนาะนะครับ เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ชึบโอ้นี่ มากระจกซับเลย ฮะ
อ้าวตัวนี้คือตา งาม ดีบ่
บ่ บ่แม่นใส่น้ำหมักหลายโพดบ่ <laughs> เข้ม
เข้มตาย
<laughs> เอานะครับมาลุ้นนำกันนะครับว่าสิรอดบ่เนาะ นะครับ ถ้าบ่รอดก็ จังหามาปลูกใหม่ แต่ว่า
รอดรอด
อืม ซ่าปลูกมาต้นกล้วยก็ รอดคู่ต้นอยู่นะ เนาะ รอดคู่ต้นรอดคู่ต้นต้นกล้วยมันปลูก แต่ว่าจักแล้วเนาะแต่แต่เก่าเฮาก็ปลูกแต่ไอ้กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม พันธุ์บ้านเฮานี่เนาะ อันนี้ได้กล้วยอิหยังก็ นากแดงว่าซั่น มันสิ ติดบ่ <laughs> หญ้าก็งามๆครับพี่น้องนี่เห็นบ่ <laughs> หญ้าเริ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับหญ้า เนาะ เพิ่นก็มีผู้มาจองอยู่ จองหญ้าผู้เพิ่นเลี้ยงงัวนั่นล่ะนะครับ ให้เพิ่นมาเกี่ยวเอาให้เพิ่นมาตัดเอานะครับ ไป ต้นสุดท้ายนะครับนี่ <laughs> เออ โอ้ช่วงนี้ก็ลงไฮ่ลงนานะครับ นี่แหละ วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮาเนาะนะครับ รถไถนาเดินตามนะครับ อีแตกเนาะบ้านเฮาเอิ้นอีแตกเนาะ <laughs> แต่ว่า ผมนี่แล้วล่ะล่ะครับเฮ็ดนานะครับปีนี้นะครับหว่านเอาง่ายๆนะครับ หน้าให้หน่อยๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เขากำลังเขียวครับตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ ปลูกกล้วยเรียบร้อยนะครับหน้าบ้านนะครับนี่หน้าบ้านนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจังมา ติดตามเบิ่งนะครับว่า เวลามัน เอ่อติดเวลามัน ออกหมากออกหยังแล้วมันสิเป็นจังไดนะครับไปนะครับ